สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับกับ Toukensogood เราไม่ได้เจอกัน มานานมากหลายเดือนฮะก่อนอื่นเลย อันนี้ครับ AJ ต้องขอบคุณกลุ่ม คุณโอ แม่อายแล้วก็ทีมแสนซับด้วยนะฮะที่ให้โอกาสผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ในนี้มันคืออะไร จะเป็นอะไรครับของ AJ เครื่องใช้ไฟฟ้าแน่นอน กล้องซูมมาเลยครับ มันคืออะไรครับ โอ้โหฟอยล์ขัดหม้อไม่ใช่นะโยนทิ้งไปเลยครับ นี่ก็เป็นใบ เงื่อนไขในการรีวิวนะครับ ขอบคุณบริษัท AJ อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็จะทำการรีวิว แล้วเราก็ยกขึ้นมา โอ้โหหนักโอ้หนักนะครับอุ้ย สวยงามว่ะ นี่ นี่ครับดูข้างในเลยดีกว่าใช่ไหมอยากเห็นข้างในแล้วใช่ไหม อุ้ยของใหม่เอี่ยมเลยนะฮะตอนแรกบอกตรงผมนึกว่าจะเป็นของโชว์นะเนี่ย ไปรับประกันก็มีสุดยอด หยิบยังไงวะเนี่ย โอ้ ว้าวเป็นระบบแมนนวลนะ นี่ก็เป็นปรับ เวลา ถอดดูข้างในดีกว่า นี่ ของใหม่เอี่ยมเลย นะฮะของผลิตภัณฑ์ของ AJ นะหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่น AF 00003 นะ แต่ในกล่องมัน 008 น่าจะผิดนะฮะ ก็คือขออภัยด้วยขอแก้ว่ารุ่นนี้มัน AF 003 นะฮะความจุประมาณ 2.2 L สำหรับทำอาหารทอดแสนอร่อย แบบไม่มีน้ำมัน นี่นะครับก็มีรายละเอียดบอกมาเลยฮะ ตัวเครื่องทำจากพลาสติกนะฮะคุณภาพอย่างดีเลยทนความร้อนหม้อทอดความจุก็อย่างที่บอกอะ 2.2 ลิตรหม้อทอดด้านในเคลือบด้วย non-stick นะฮะอาหารไม่ติดภาชนะ มีตะแกรงด้านในเพื่อแยกน้ำมันออกจากอาหาร ด้ามจับทนความร้อนปลอดภัยด้วยระบบป้องกันความร้อนเกิน นะฮะมีไฟแสดงสถานะการทำงานปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80 ถึง 200 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวตั้งเวลาได้นานถึง 30 นาทีกำลังไฟสูงเพื่อการทำอาหารได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะฮะทำอาหารทอดแสนอร่อย แบบชนิดไขมันต่ำโอ้โหอันนี้นะฮะเป็น LINE ID นี่ตาสินค้าแล้วก็มี call center นะฮะสามารถสอบถามได้ 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว 1108 ได้มาแล้วทำไงเขาบอกว่า ได้หม้อทอดมาแล้ว เราต้องไป warm ด้วยการตั้งที่ 200 องศา warm เครื่องก่อนเพื่อให้ไม่มีกลิ่น ใหม่เนี่ยแล้วมันจะติดอาหารประมาณ 30 นาทีด้วยกัน เดี๋ยว เราไป warm เครื่องกันครับ ก่อนที่ จะมาทำอาหาร ให้ดูกันห้องครัวนี่ฮะ เรามาดูปุ่มกันดีกว่า ปุ่มของ AJ รุ่นนี้นะครับ บอกไปตอนแต่แรกมันเป็นคือ manual นะฮะไม่ใช่ระบบดิจิตอลนะครับ อันนี้สำหรับปรับองศา อันนี้ปรับวินาที อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้อ่านเลย <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ ก่อนที่เราจะทำอาหารทุกครั้งนะฮะ ต้องวอร์มเครื่องให้หมุน องศาสูงสุดเลย ตั้งเวลา สุดเหมือนกัน 30 นาทีนะฮะกลิ่นของใหม่ กลิ่นสีเคลือบต่างๆ เพื่อไม่ให้มันไปติด อาหารที่เราจะทำ จอกกลิ่นไหม้อันนี้ฮะ ตั้งไปเลยครับ ที่ สุดเลยเขาบอกสุด ออฟ เอานี่มันสุดอยู่แล้วเหรอ แต่มีคนตั้งไปแล้วนะฮะสุดครับ แต่อันนี้เวลาผมจะขอแบบเบาๆก่อนเนาะ10 นาที นี่คือวอร์มแล้วนะนี่อ๋อนี่คือไฟได้ยินเสียงเครื่องไหมครับ เครื่องกำลังทำงานอยู่นะเห็นไหม ผมน่าจะถอดออกอุปกรณ์ออกหมดแล้วนะ <laughs> เสียวจริงครับนี่ครับของ AJ นะฮะ เครื่องกำลังทำงานอยู่นะฮะสวยงามมากฮะอันนี้ก็คือผมได้ ไซส์สีดำมา สวยงามกันเลยทีเดียวครับ ผมตั้งไป15 นาที เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงฮะ เพื่อที่จะล้างกลิ่นใหม่ๆออกนะฮะกลิ่นใหม่ เหลืออีก2 นาที มันจะมีเสียงเหมือนนาฬิกาฮะติ๊กตอกติ๊กตอกไปเรื่อยๆนะฮะลายสวยมากทีเดียวเหมือนลายนิ้วมือเลย <laughs> สวยครับสวย เห็นไหมมีเสียงเหมือนนาฬิกาปลุกอันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะเราได้ทำการวอร์มเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช้งานเราก็ ปิดนะฮะเรามาดูกันดีกว่า โอ้ นี่นะฮะ กลิ่นออกเลยนะฮะ นี่นะครับทำไมเราต้องวอร์มเพราะอย่างนี้นี่เองจะพักหม้อไว้ ให้มันเย็นผมจะทำกับข้าวอะไรที่ลองพิสูจน์ดูก็คือ นี่นะฮะเวนทาโกอาหารที่ผมชอบทานง่ายๆ เอาอาหารง่ายๆเนี่ยแหละมาทำกันเฟรนช์ฟรายที่ผมว่าหลายคนชอบทานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าจะทำยังไงแล้วก็จะใช้กี่องศากี่นาทีไปครับ ชิ้นแรกที่เราจะลองก็คือเฟรนช์ฟรายนั่นเอง ไส้กรอกลมควันนะ อย่างแรกเอานี่ออกมาก่อนนี่ครับก็เป็นตะแกรง นะครับ เราก็ ใส่เลยครับใส่ไปเลยลองดูนะอ้าว แล้วก็จัด นะฮะแล้วก็จัด ลองน้อยๆก่อนดีกว่านะฮะ ผมจะตั้ง นี่นะฮะองศาผมขอตั้งแค่160ดีกว่าแต่ผมขอตั้งสัก5 นาที 5 นาทีก่อน ผมเอานี้เข้าเตาก่อนเด้อ โป๊ะ บิดไปเลยครับบิดไปเลย เครื่องทำงานอุ้ยเกินละผมประมาณเกือบ10 นาทีแล้วกันแล้วเข้ามาดูกันว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงผมตื่นเต้นมากฮะนี่คือการทำอาหารครั้งแรกในหม้อทอดระบบไฟฟ้าไร้น้ำมันของ AJ นะครับที่ส่งมาให้ผมได้รีวิวนี้เราสามารถถอดออกมาดูได้นะฮะเครื่องจะหยุดทำงานทันทีแล้วเราก็สามารถที่จะดันกลับไปใหม่ได้เครื่องก็จะทำงานปกติผมตั้งประมาณ160นะครับ ใครที่ต้องการหม้อทอดไฟฟ้าแบบนี้ อย่าลืมนึกถึง AJ นะครับผมว่า ดีไซน์ทรงสวยมากแล้วก็ใช้งานง่ายครับผมว่า AJ ก็ ราคาไม่แพงนะฮะอย่าลืมนะครับเรื่องปลั๊กไฟก็สำคัญมากเพราะอันนี้ค่อนข้างที่จะใช้กำลังวัตต์ ปลั๊กไฟต้องได้มาตรฐานนะฮะอันนี้สำคัญทีเดียวนะฮะที่เราต้องให้ความรู้กันเรื่องนี้ปลั๊กไฟสำคัญมาก
Okay.
ใช้ไฟเยอะ ถ้าคุณใช้ปลั๊กไฟที่ไม่มีมาตรฐานมก.ไม่มีอะไร อันตรายนะครับถึงอาจจะไฟช็อตหรือกระแสไฟที่เครื่องทำงานมันอาจจะช็อตได้ ลองฟังเสียงนะครับนั่นไงโอ้โหเสียงไพเราะเพราะพริ้งกันเลยทีเดียวนะครับไปดูกันดีกว่าหน้าตาจะสวยงามแค่ไหน แตนแตนแตน เฮ้ย นี่เฮ้ย ผมชิมก่อนเลย โอเคนะแบบมันยังไม่กรอบนอกผมขออีก5 นาที เขย่าหน่อย
Okay.
ขออีกนิดนึง ผมอยากให้เกรียมข้างนอกเนื้อข้างในรสสัมผัสจะนุ่มรอบนี้ผมขออนุญาตเปิดดูนะดูว่าสีสันจะเป็นยังไงเขาบอกเปิดได้ เฮ้ย นี่ครับเฮ้ยมันก็ยังไม่ไหม้ครับแต่เริ่มกรอบ ผมอยากให้เกรียมนอกอย่างที่บอกฮะเฮ้ยโอเคครับรสชาติกำลังดีครับตอนนี้ระหว่างรอเฟรนช์ฟรายนะครับผมก็ได้นี่เทไส้กรอกไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะหั่นฝางนะฮะเพื่อให้ความร้อนมันกระจายได้ทั่วของไส้กรอกนะฮะระหว่างรอเฟรนช์ฟรายเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองนะครับผมไป เฮ้ยนะผมว่าหน้าตาสวยกันเลยทีเดียวนะครับมันร้อนมากโอ้นี่ครับ แบบมันกรอบนะ กรอบแบบไม่ไหม้คือแบบข้างนอกไม่ไหม้กรอบนอกนุ่มในจริง โรยเกลือซะหน่อยนะฮะจิ้มซอสได้เลย เดี๋ยวเราพักหม้อแป๊บหนึ่งนะฮะให้หม้อได้คลายความร้อน เดี๋ยวเรามาเจอนี้กันมาถึงเมนูนี้นะครับผม เช่นเคยครับจัดเรียงเลยแล้วก็จัดวางให้มันกระจายกระจายกันนะครับ นะฮะนี่อุณหภูมิ ผมอาจจะตั้งเยอะหน่อยนะฮะก็เป็น170ส่วนนาทีเป็น15นะครับ15นาทีเช่นเคยครับใส่ไปเลย ไอ้นั่นนะฮะโบ๊ะกินออกเลยนะฮะ ว้าวเฮ้ย ผมว่ากำลังดีเลยนะครับเนี่ย สวยจริงครับ ไม่ได้มโนนะเฮ้ยไส้กรอก กำลังดีนะ เทให้ดู สำหรับคนชอบเกรียมๆนะว้ายระวังผมชอบแบบนี้เลยนะ ได้ยินเสียงไหมครับ หรือใครไม่ชอบงี้ก็ลดเวลา ลดนาทีเอา กำลังร้อนนะ สวยงามสำหรับผมนะฮะเกรียมๆอย่างนี้เนี่ยแห้งๆนี่มันแห้งจริงนะดมไหมเนี่ยได้กลิ่นไหมเอ่ยท่านผู้ชม เบา อุณหภูมิลงนิดนึงลดเวลา สีอาจจะสวยกว่านี้ขึ้นถ้าคนไม่ชอบแบบเกรียมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่าไส้กรอกจะรสชาติยังไงไส้กรอกนะครับผมแอบชิมไปหน่อยแล้วแหละ นะฮะจาก หม้อทอดไร้น้ำมัน ชิมกันเลยเดี๋ยว กรอบๆกรึบๆอย่างที่บอกมันอาจจะไหม้ไปหน่อย นะฮะแบบว่าผมว่ากำลังดีนะยังกับแกล้มใช้ได้เลย อร่อย จิ้มซอสหน่อยนะ กรึบๆนึบๆอย่าลืมนะครับหม้อทอด AJ รุ่น 003 ผมว่าใช้งานได้ดีเลยสำหรับยิ่ง ใครที่อยู่คอนโดที่ไม่สามารถทอดแบบน้ำมันได้แล้วก็บ้านทั่วไปนะฮะ ที่ต้องการความเร็วแม่บ้านเพราะว่า เยี่ยมเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากกัน แนะนำสำหรับ AJ นะครับหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมัน คลิปหน้าผมจะ ทำอาหารอะไรให้ทาน ให้ชิมแล้วก็ดูว่า อร่อยแค่ไหน ไปชมกันนะครับอย่าลืม <laughs> อร่อย ท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับคอมเมนต์มาได้เลยว่า อยากให้ผมทำอาหารอะไรหรือว่าอยากให้แนะนำอะไรถ้าผมรู้ผมจะตอบทันทีตอนนี้ AJ ทางเลือกใหม่ สำหรับคน AJ ทางเลือกใหม่สำหรับคนยุคใหม่ครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องเราด้วย ผลิตภัณฑ์ AJ ติดต่อใครสนใจติดต่อได้ครับขอบคุณมากครับผม อร่อย เฮ้ยผมบอกไปยังนะคลิปหน้า ทีเด็ดทีเด็ดผมจะทำอะไรให้ทาน มาโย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 จ้า
มาเยอะๆจ้า